ดราม่าร้อน ดาวพิมพ์ทองโดนนัดตบ ฟาดกลับเดือดเตรียมใช้กฎหมายโต้กลับ ก่อนหน้านี้นางร้ายสาวดาวพิมพ์ทองมีดราม่าจากกรณีถ่ายรูปคู่แจ็คสันหวังหลังเวทีคอนเสิร์ตทำให้เกิดคำถามว่าใช่อภิสิทธิ์ดาราหรือเปล่า แต่ดาวได้ทวิตข้อความขอโทษแล้ว ล่าสุดชีดาวได้โพสต์สตอรี่ให้คนเข้ามาถาม Q&A แต่ก็มีข้อความหนึ่งได้ส่งเข้ามาว่า ปีหน้าอย่าหิวแสงเหมือนปีนี้เนาะ นัดตบกลางคอนเสิร์ตได้จ้า เห็นดังนี้แล้วเจ้าตัวก็เลยโพสต์ฟาดกลับทันทีว่า คนแบบคุณไม่ได้เรียกแฟนคลับศิลปินค่ะ เขาเรียกนักเลง นี่มันยุคไหนหรอคะมานัดตบ หูตาคนอื่นเขาก็มี เขาสามารถหยิบมาทำสื่อได้ทุกเมื่อ นี่ไม่ได้กลัวมือคุณที่จะมาตบเลย กลัวศิลปินจะแปดเปื้อนเพราะคนแบบคุณมากกว่า จงอยู่ในขอบเขต แต่เมื่อคุณข้ามเขตเมื่อไหร่ เราก็คงไม่ปล่อย การกระทำนี้ใช้กฎหมายข้อไหนได้บ้างคะ